สวัสดีนะ วันนี้ <coughs> นี่ โคอาล่ามาร์ช เขาบอกว่าให้เขย่า ห้าพันครั้ง มันจะได้เป็น choc ball จะได้เป็น ลูกบอลกลมๆ จากเป็นชิ้นแบบนี้ เป็นตามรูปเนี่ย เนี่ย เป็นชิ้นแบบนี้ใช่ไหมอ่ะเขย่าเขย่าหก เอ้ยห้าพันครั้งเหรอ มันก็จะได้เป็น choc ball กลมๆ จะบอกว่า มันได้สิทธิ์แรกซื้อในเซเว่น แต่จะบอกว่าหมด สองเซเว่นเหลืออันนี้อันเดียว เป็นรสสตรอเบอรี่ นี่ก็นั่งเขย่ามา ครึ่งชั่วโมงจะชั่วโมงละ ไม่รู้ได้หรือยัง เป็นกลมๆ เขย่าต่อไป เขย่า ไม่ได้นับด้วยว่าห้าพันครั้งหรือเปล่า แต่ยังไม่ถึงอ่ะแต่ ยังไม่น่าจะถึงอ่ะ แต่ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เมื่อยแขนมาก คือ โอเคอ่ะ <laughs> เมื่อยแขนมาก แบบออกกำลังกายได้เลยนะ ใช่ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปยิม ไม่ต้องไป ฟิตเนสเลยอ่ะ เนี่ย โคอาล่ามาร์ช เขย่าเขย่า แต่มันเหมือนมันจะกลมแล้วนะ หอมอ่ะ เขย่า ไม่ถนัดด้วยเลยอ่ะเขย่าแบบเนี้ย ไม่ถนัดเลยนะท่านนี้เนี่ย เขย่านะเขย่าเขย่าเขย่า เขย่า เมื่อยแขนมากเลย อยากรู้อะว่ามันเป็นยังไงว่ามันจะกลมๆจริงหรือเปล่าอะ มันจะกลมไหม โคอาล่ามาร์ช เขย่าเขย่าจนกล่องเปื่อยแล้วเนี่ยเห็นไหม เปื่อย หลุดมาละ แต่เขย่าต่อ อยากรู้ ตอนแรกนับนะ แต่ลืม นับไปเรื่อยๆลืม ห้าพันครั้ง ไม่ถึง อยากเห็นไหมอยากเห็นแล้วอะมันคงจะได้แล้วมั้ง ดูไหม ดูเนาะแกะเนาะ แกะไหม แกะดูเนาะแกะ
ทุ่มเทชีวิตให้กับ
นี่เดี๋ยวจะแกะแล้วเนาะ
เขาแบบนี้ค่ะ
โคอาล่ามาฉัน แกะยังไงอะ
มันก็ไม่ได้ลำบากขนาด
แกะแล้วนะเปิด ตื่นเต้นอะ
ทุกอย่างถ้าเราเริ่มต้นด้วย
เปิดฝาแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะยากลำบาก
มีการต่อภาพด้วยอะไรไม่รู้
มันก็จะลงเอยด้วยความสุขค่ะ
นี่นี่ เป็นวงกลมนี่แหละดูกันนะ เห็นปะเห็นไหม เห็นปะ เห็นไหม แฮ่แน่แน่ แฮ่แน่ นี่ ชอบ เป็นสตรอเบอรี่ burn เห็นไหม หอมอ่ะคมๆเนี่ยรสอ่ะเก่งจังเลย ลองไปทำดูนะยี่สิบบาท ได้กล้ามด้วย เฮ้ยสตรอเบอรี่ burn อะ โอเค มาให้ดูแค่นี้ละเยี่ยน้ำลายไปละ บ๊ายบาย